ครับก็แน่นอนราชบุรีเล่นในบ้านค่อนข้างจะ แข็งแกร่งแข็งแรงอยู่แล้วนะเรายิ่งแนวรุกนะมีความ ค่อนข้างหลากหลายนะแต่เรา บี จี เองก็มีจุดแข็งของเรานะเรามีกองกลางที่ครองบอลได้ดีมีกองหลังที่เหนียวแน่นซึ่งเราอันนี้ก็ หลายๆทีมหรือแม้แต่ บรรดาพวกเราเองก็อาจจะมองว่า กองหน้าเราไม่ยังยังไม่ถึงกับขนาดว่า เขาเรียกอะไร อยู่ในเกรดที่ที่พรีเมียมมากอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ใช่ว่า เราจะเล่นแต่เอาเฉพาะลูก set piece ลูกอะไรไม่ใช่แต่จริงๆแล้ว ที่เรา มายืนจุดนี้ได้ส่วนหนึ่งนักเตะสำคัญแม้แต่เจนลบเอง ชาตรีใครก็แล้วแต่ในเกมรุกก็ต่างช่วยช่วยช่วยทีมให้มาอยู่ได้ตรงนี้ทั้งนั้นนะครับไม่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 ได้เน้นว่าตูนิส ขึ้นมายิงเยอะวิกเตอร์ขึ้นมายิงเยอะจริงๆแล้วทุกๆคนช่วยกัน มันถึงมาจุดนี้ได้นะเพราะฉะนั้นผมผมจะไม่เน้นอะไรว่า ต้องให้ความมั่นใจของผู้เล่นทุกคนที่ลงไปในสนามในแต่ละตำแหน่งนะ ก็อันนั้นเป็นความมั่นใจของเจ้าบ้านมันมีอยู่แล้วแน่นอนเหมือนเหมือนเราเล่นในบ้านเราเราก็มีความมั่นใจว่าจะเก็บสามแต้มแต่ว่า เอ่อ เราไปในฐานะ ทีมเยือนแต่ว่า ไม่ใช่เราจะไปเล่น อุดประตูคงคงไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าจริงๆก็ตอนนี้ก็อยู่เขาเรียกอะไร อยู่ข้างบนอยู่สูงก็หนาวอยู่แล้วก็ก็ทุกทีมตอนนี้คง ทำการบ้านมาเล่นกับเราอยู่แล้วล่ะเราเข้าใจนะทุกวันนี้แล้วก็ อาจจะเป็นเกม ยังอึดอัดเหมือนเดิมก็เป็นลูกเกมที่เราเล่นมาตลอดแต่ว่ามันทำให้เรามาจุดนี้ได้ก็ถึงถึงบอกว่าอย่ามองว่าเราไม่มีดี อะไรไม่งั้นเรามามาอยู่จุดนี้ไม่ได้เพราะนั้นก็ ก็เราก็จะทำเต็มที่นะไปเอาแต้มมาให้ได้ถ้าหนึ่งแต้มได้ก็ถือว่าโอเคสามแต้มก็ รอเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยเจอกันเลขสองแล้วกันนะของใหญ่มาแน่
Uh, this match is a very big match for us because we want to stay in the top four. It's not achievement to qualify to the A F C. We need to perform also in the league. So uh, our target end of the year is to be again in Champions League. So we must be number four for sure. So now uh, we, we play at home against B G. It's a very big team. So they perform very well for the first leg. But, uh, when they play in Ratchaburi, it's different. So we have a good chance to perform well because, uh, in the home, we are a strange team. When we play at home, we're very good. When we play away, it's disaster. Disaster.
Last week it was terrible. We played very bad. But I know already that this week we need a revenge. It will be a totally other match.